คนเราเมื่อเกิดมาแล้ว ส่วนใหญ่แล้ว คนเราชอบคิด มีนักปราชญ์ ท่านกล่าวไว้ว่า คิดมากก็จะเครียด คิดน้อยก็จะโง่ คิดไปเองก็จะเจ็บ คิดลึกก็จะทะลึ่ง คิดถึงก็จะทรมาน คิดฟุ้งซ่านก็จะบ้า คิดวิตกจะปวดจิต คิดผิดเราจะเสียใจ คิดในใจใครจะรู้ ถ้าพวกเราเอาความคิดทั้งหลาย เข้ามาพิจารณาแล้วว่า ถ้าเราปล่อยให้สังขาร คือให้มันปรุงแต่ง ให้มันคิดไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะคิดเรื่องอะไร เมื่อเราคิดมากเท่าไหร่ ความเครียดนั้นก็จะเข้ามาสู่ใจเรามากเท่านั้น ส่วนคนที่คิดน้อยก็จะโง่ คือไม่รู้จักคำว่าไตร่ตรองให้ดีซะก่อน ก่อนที่เราจะทำอะไร เราต้องพยายามคิดพิจารณาในสิ่งที่เราจะทำให้อย่างถี่ถ้วน ไม่เช่นนั้นแล้ว เราจะเป็นคนคิดน้อย เราจะไม่รู้อะไร เราจะเป็นคนโง่ที่สุด แล้วก็คิดไปเอง เราก็จะเจ็บ เพราะคิดไปเองนั้น บางครั้งบางคราว เราเห็นคนทำอะไรก็แล้วแต่ เรายังไม่รู้เลยว่า ในการกระทำของเขานั้น เป็นความดีหรือความชั่ว แต่เราชอบไปคิดแทนเขาเสียแล้ว คือคิดไปเอง เมื่อเราคิดไปเองเราก็จะเจ็บ เวลาเราคิดถึงใคร หรือคิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง จิตใจของเรานั้น มันเหมือนดูช่างยาวนาน มันเหมือนทรมานเหลือเกิน ในความคิดของเรา ถ้าเราคิดฟุ้งซ่าน บางคนนั้นอาจเป็นบ้าได้ เพราะปล่อยให้จิตของเรานั้น มันเตลิดโดยไม่ได้มีสติสัมปชัญญะพิจารณาเลยว่า การคิดฟุ้งซ่านนั้น มันจะทำให้เราเป็นบ้า ถ้าเรารู้ว่า ความคิดฟุ้งซ่านนั้น มันไม่ได้ให้เกิดประโยชน์อะไร ก็ขอให้เราจงมีสติและสัมปชัญญะ คิดวิตกจะปวดจิต คิดผิดจะเสียใจ ถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราคิดผิดแล้ว เราผลเกิดขึ้นมา เราจะเสียใจ เพราะในความคิดผิดของเรา เช่นบางคนนั้นอาจจะคิดว่าบุญบาปไม่มี สวรรค์นรกพรหมนิพพานไม่มี แต่พอถึงเวลาตายแล้ว เราก็จะคิดว่านี่แหละเราคิดผิด เราจะเสียใจ บางครั้งบางคราว เราคิดในใจแล้วใครจะไปรู้ อย่างเช่นเรามีความทุกข์ แต่เราไม่ไปปรึกษาผู้รู้ ไม่ไปพูดให้เขาฟัง เผื่อเขาจะช่วยแก้ปัญหาเราได้ แต่เรามัวคิดอยู่ในใจ เราก็จะเกิดมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงคิดให้เป็น ถ้าเราคิดเป็น รู้จักการไตร่ตรอง นั่นแหละชีวิตเราจะมีแต่ความสุข